มาชมกุหลาบกันค่ะ วันนี้กุหลาบเหมือนเป็นหนึ่งช่อเลย มีเดี๋ยวนับดูมีกี่ดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอก หนึ่งต้นนี้มีเจ็ดดอกนะคะ แล้วก็มีเพื่อนอยู่ข้างๆนี้ด้วย แล้วก็นี่ด้วย ดู กุหลาบของดิฉัน ดิฉันปลูกกุหลาบสีชมพู แล้วก็มาดูนี่ค่ะ อันนี้สีชมพู เตรียมตัวที่จะมีดอก นี่สีแดงนะคะ สีแดง เดี๋ยวเราไปดูหลายๆต้นกัน ดูอีก นี่ก็เป็นอีกต้นกุหลาบนะคะ น้องกำลังออกดอกเยอะเลย นี่ดู สวยไหม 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 เลื่อนขึ้นมาดูอีก กุหลาบค่ะ กุหลาบ รู้แต่ว่าเป็นกุหลาบ แต่ไม่รู้สายพันธุ์เท่าไหร่นะคะ ดู ดูกุหลาบ ดูน้องกุหลาบ น้องกุหลาบ เลื้อยตามต้นเสา มาดูน้องนี่อีก